พุทธศาสนสุภาษิต อัปปมาทวรรค คือ หมวดไม่ประมาท อัปปมาโท อมตังปะทัง ความไม่ประมาท เป็นทางไม่ตาย ขุททกนิกายธรรมบท 25/18 ขุททกนิกายชาดก ติงสานิบาต 27/524 ความประมาทคือความหลงมัวเมาในลาภ ยศ สรรเสริญ สุข เมาในวัยและเมาในชีวิต บุคคลเหล่านี้แม้มีชีวิตอยู่ก็สักแต่ว่าอยู่ด้วยลมหายใจเข้าออกเท่านั้น หาทำประโยชน์สิ่งใดได้ไม่ เพราะฉะนั้น บุคคลพึงยังความไม่ประมาท ซึ่งตรงข้ามกับความประมาทให้ถึงพร้อมเถิด คือเมื่อจะทำ พูด คิด ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวัง มีสติประกอบอยู่ทุกเมื่อ ในที่นี้ความไม่ประมาทท่านบอกว่าเป็นทางไม่ตาย หมายความว่า ความไม่ประมาทเป็นทาง คือเป็นเครื่องให้ถึงสุคติที่แน่นอน ไม่มีแปรเปลี่ยนไปได้ 30 อัปปมาทัญจะ เมธาวี ธนังเสฏฐังวะ รักขติ ปราชญ์ย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้ มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสะ 13/488 สังยุตตนิกาย สทาควรรค 15/36 ขุททกนิกาย ธรรมบท 25/18 ขุททกนิกาย เถรคาถา 26/390 คำว่าปราชญ์ในที่นี้หมายถึง ท่านผู้มีปรีชาญาณ หรือท่านผู้มีปัญญาฉลาด รอบรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ และประกอบด้วยความไม่ประมาท เป็นธรรมอย่างเอกที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ความไม่ประมาทเป็นยอดแห่งธรรมทั้งหมด เปรียบเสมือนกับรอยเท้าช้างที่ใหญ่กว่ารอยเท้าของสัตว์ทั้งปวง รอยเท้าแห่งสัตว์ทั้งปวง รวมลงในรอยเท้าช้าง ฉะนั้น นักปราชญ์ท่านจึงรักษาความไม่ประมาทไว้อย่างประเสริฐ เหมือนรักษาสมบัติอันล้ำค่าของตนเอาไว้ 31 อัปปมาทัง ปสังสันติ บัณฑิตย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท สังยุตตนิกาย สทาควรรค 15/126 อังคุตตรนิกาย ปัญจกานิบาต 22/53 ขุททกนิกายธรรมบท 25/19 ขุททกนิกาย อิติวุตตกะ 25/242 32 ความประมาทคือความเลินเล่อ ไม่มีสติสัมปชัญญะ หลงมัวเมาในวัย ทรัพย์สมบัติ ยศ ลาภ สรรเสริญ สุข อันเป็นเหตุนำทุกข์มาให้ เพราะฉะนั้น จงอย่าประมาททำสิ่งใด จงประกอบด้วยสติสัมปชัญญะเสมอ เหล่าบัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ต่างสรรเสริญความไม่ประมาท เพราะถ้าประกอบด้วยความไม่ประมาทอยู่ทุกเวลาแล้ว ก็เปรียบเสมือนกับประพฤติธรรมทั้งหมดเลยทีเดียว 32 อัปปมาเท ปโมทันติ บัณฑิตย่อมบันเทิงในความไม่ประมาท ขุททกนิกายธรรมบท 25/18 บัณฑิต คือผู้รู้ทั่วถึงความชั่วดี มีสติอยู่ทุกอิริยาบถ ไม่ประมาท ตื่นตัวอยู่เสมอ การที่จะประพฤติคุณความดีในทุกสถานที่ ต้องอาศัยความไม่ประมาทเป็นธรรมอย่างเอกในชีวิต โดยไม่ปล่อยกาลเวลาให้ล่วงไปโดยปราศจากประโยชน์ เร่งทำกิจที่ค้างให้สำเร็จลุล่วงไป ไม่ให้ขัดกับทั้งทางโลกและทางธรรม บัณฑิตจะรักษาตัวเองและผู้อื่นไว้มิให้เดือดร้อนอยู่เสมอ 33 อัปปมัตตา นะมียันติ ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย ขุททกนิกายธรรมบท 25/18 ขุททกนิกายชาดก ติงสานิบาต 27/524 ผู้ที่ไม่ประมาทจะมีสติระมัดระวัง ไม่ให้กระทำความชั่วทางกายวาจาใจได้ จึงพลาดพลั้งได้โดยยาก ในทางโลก เช่น การขับรถ ถ้าขับด้วยความระมัดระวัง มีสติอยู่ทุกเมื่อ ย่อมจะไม่ไปชนกับรถคันอื่นได้ ในทางธรรม บุคคลที่ยังอริยมรรคทั้ง 8 ประการ ให้มีให้เจริญขึ้นแล้ว ก็ชื่อว่าตั้งอยู่ในความไม่ประมาทโดยแท้จริง ซึ่งเป็นทางดำเนินสู่พระนิพพาน ก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ตายแล้วจากคุณความดี ถึงตัวจะตาย ก็ชื่อว่าไม่ตาย เพราะชื่อเสียงเกียรติยศยังคงปรากฏอยู่ 34 อัปปมัตโต หิชายันโต ปัปโปติ วิปุลังสุขัง ผู้ไม่ประมาทพินิจอยู่ ย่อมถึงสุขอันไพบูลย์ มัชฌิมนิกาย มัชฌินะปัณณาสะ 13/488 สังยุตตานิกาย สทาควรรค 15/36 36 ขุททกนิกายธรรมบท 25/18 ขุททกนิกายเถรคาถา 26/390 ผู้ไม่ประมาทเท่านั้น ที่จะเพ่งพินิจดูอยู่เสมอว่า สิ่งไหนเป็นความดี ความชั่ว แล้วก็เลือกทำแต่ความดี หลีกเว้นเสียจากความชั่ว เป็นผู้ไม่ประมาท เพราะพิจารณาเห็นคุณค่าของการรักษาความไม่ประมาทว่า เป็นหนทางให้ถึงสุขอันไพบูลย์ แล้วประกอบด้วยความไม่ประมาทอยู่ทุกเมื่อ จึงได้รับผลแห่งการประพฤติปฏิบัตินั้น ทั้งที่เป็นประโยชน์ในภพนี้ และภพหน้าตลอดถึงประโยชน์อย่างยอดเยี่ยม 35 อัปปมัตโต อุโภอัตเถ อธิคันหาติ ปัณฑิโต บัณฑิตผู้ไม่ประมาท ย่อมได้รับประโยชน์ทั้งสอง สังยุตตนิกาย สทาควรรค 15/126 ขุททกนิกาย อิติวุตกะ 25/242 อังคุตตรนิกาย ปัญจกานิบาต 22/53 ผู้มีปัญญารู้ทั่วถึงความดีความชั่ว ชื่อว่าเป็นบัณฑิต บุคคลที่เป็นบัณฑิต ตามธรรมดาก็เป็นผู้ประกอบด้วยความไม่ประมาทอยู่แล้ว มีสติสัมปชัญญะในการที่จะทำสิ่งนั้น เมื่อทำอย่างนี้ท่านย่อมได้รับประโยชน์ทั้งสองอย่าง คือ ประโยชน์ในภพนี้ คือได้รับความยกย่องนับถือเกียรติยศเป็นต้น และประโยชน์ในภพหน้า มีการได้ไปเกิดในสุคติภพเป็นต้น เพราะประกอบด้วยความไม่ประมาท 36 อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ ท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ทีฆนิกาย มหาวรรค 10/180 สังยุตตานิกาย สทาควรรค 15/231 พุทธภาษิตบทนี้ เป็นปัจฉิมคาถาที่พระพุทธองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของความไม่ประมาทว่ามีอยู่มากมาย จึงได้ตรัสไว้ตอนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน เป็นการเชื้อเชิญครั้งสุดท้ายของพระพุทธองค์ ที่จะให้บรรดาพุทธบริษัทประกอบด้วยความไม่ประมาท ฉะนั้นชนทั้งหลาย จงเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาท คือมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเถิด 37 อัปปมาทรตาโหถะ ท่านทั้งหลายจงยินดีในความไม่ประมาท ขุททกนิกายธรรมบท 25/53 58 พุทธภาษิตที่ท่านสอนไว้นี้ ท่านให้ยินดีในความไม่ประมาทนั้น ก็เพื่อที่จะให้พุทธบริษัทตั้งฉันทะคือความพอใจรักใคร่ในการแต่ที่จะทำความดีโดยทั้งปวง เพราะความไม่ประมาทเป็นธรรมที่ยอดเยี่ยม ถ้ามีความไม่ประมาทแล้ว ก็เปรียบเหมือนกับว่ามีธรรมทุกชนิดอยู่ในตัว ผู้เป็นบัณฑิตมักจะยินดีในความไม่ประมาทอยู่ทุกเวลา คือเป็นผู้มีสติทุกอิริยาบถ และเป็นผู้มีสติคุ้มครองตื่นตัวอยู่เสมอ ผู้เป็นบัณฑิตจะต้องประพฤติคุณความดีในทุกที่ทุกสถาน เพราะบัณฑิตยินดีในความไม่ประมาทซึ่งตรงกับอัธยาศัยของตน